สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ในเวอร์ชั่น 1.21 นะครับ โอ้ซึ่งน้องๆอาจจะสงสัยกันนะครับว่าอ้าวพี่โยทำไมพี่ถึงได้ใช้ skin สตีฟล่ะครับ เพราะว่า skin ผมนั้นมันหายไปไหนไม่รู้ <laughs> ช่วงนี้ก็ไปล้างข้อมูลโทรศัพท์มาเยอะว่าเพราะข้อมูลมัน lag มันมีข้อมูลเต็มอ่ะเนาะทุกคนคงเข้าใจใช่ไหมครับว่าโทรศัพท์เวลาเราเล่นน่ะ ข้อมูลมันค่อนข้างเต็มงงเต็มง่ายนะ ตอนนี้ก็แบบผมก็ใช้ skin สตีฟไปก่อนแล้วกันเปิด skin ผมแล้วค่อยไปทำใหม่ <laughs> คือแบบหายไปเลย skin ผม โอเคเราก็จะมาใช้เทคนิคเดิมกันเหมือนเดิมเลยก็คือการตัดต้นไม้เหมือนเดิมนั่นก็คือไม่ต้องเสียเวลาในการพูดแล้วครับทุกคนอาจจะรู้วิธีการเล่นเกม Minecraft มากันหมดแล้วซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอ้าวทำไมผมถึงได้มาเล่นเกม Minecraft ล่ะ เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้ข่าวในสื่อออนไลน์หรือว่าไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเป็น TikTok หรือ IG ก็เขามีข่าวมาบอกนะว่าเขาจะทำหนังของ Minecraft นะครับผมก็เลยแบบว่ารู้สึกโอ๊ยคิดถึงเกม Minecraft อ่ะผมก็เลยมาเล่นกันให้ทุกคนดูดีกว่าคือคิดถึงเกม Minecraft มากเลยผมก็เลยมาเล่นอีกทีหนึ่งนะครับนี่นะครับข้อมูลผมที่ผมเล่นเมื่อคราวก่อนเมื่อก่อนที่ผมเล่นเกม Minecraft นะเมื่อ Minecraft 1.20 เวอร์ชัน1.20 1.20 เท่าไหร่ไม่รู้พวกนี้เนาะก็แบบข้อมูลผมค่อนข้างหายเยอะเลยนะตอนนี้ก็ผมก็ได้ปรับปรุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้อมูลผมก็จะไม่หายอีกต่อไปแล้วในเกม Minecraft นะตอนนี้เราก็อยู่ในไบโอม โอ้มันอาจจะค้างหน่อยนะครับต้องเข้าใจนะเพราะโทรศัพท์มันค้างอยู่แล้วไปเดี๋ยวเราจะไปขุดหินตรงฝั่งนู้นดีกว่าไปเลยตรงภูเขานี่เราอยู่ไบโอมธรรมดาเนาะโอเคลงน้ำก่อนเลยเอาละตัดนู่นตัดนี่ เรียบร้อย pickaxe ขอขุดหินก่อนตึบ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 เล่นเทคนิคเดิมเทคนิคเดิมเหมือนว่าใน Minecraft เวอร์ชันนี้เหมือนว่าจะมีธงมีถ้ำอะไรใหม่ๆอีกเยอะเลยนะมีอะไรที่แบบลึกลับมากมายเลยนะ มาครับดาบอ้าวแล้วก็ขวานโอเค เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวอร์ชันนี้ก็จะมีอะไรแตกแนวมาใหม่เพียบเลยนะไม่ว่าจะเป็นถ้ำที่มีอัญมณีเยอะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะ ก็อะไรพวกนั้นแหละ โอ้เจอจุดดอกไม้เอ้ยขอฆ่าแกะหน่อยดีกว่าเดี๋ยวพอเราตกกลางคืนเดี๋ยวจะไม่มีอาหารกินนะ ฆ่าแกะเพื่อเอาเตียง เราจะได้นอนไม่ต้องอะไรชิงกลางคืนโอ้ยเจอฟักทองด้วยฟักทองนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีเลยนะฟักทองสามารถเอาไปแลกกับ NPC ได้ ดอกไม้ดอกไม้ เอาไปด้วยเอาไปด้วยหนึ่งอันเพื่อทำเตียงที่เราเดินข้ามเขามายังมีแม่น้ำอีกเหรอเนี่ย ฮะ คือมีเขาเต็มไปหมดเลยอะ เราต้องแบบไปลงจุดแม่น้ำฝั่งนู้นเนี่ยมันลำบากเวลาเดินนะเนี่ย โอ้เจอแกะหนึ่งตัวเราก็ได้เตียงแล้วนะครับ อ่ะบัวโอ้ยทำไมได้เนื้อมันทำไมได้เนื้อมาหนึ่งเองอะ โอเคเนื้อสองอ้าวแกะตัว นี้ เราก็จะได้ทำเตียงแล้วเรียบร้อย คือแถวนี้มันกว้างอ่ะมันไม่ค่อยมีต้นไม้เลยแถวเนี้ย มีต้นไม้นิดเดียวเอง เราต้องเดินไปไกลแค่ไหนเนี่ยหลอดอาหารเราก็เริ่มจะหมดแล้วด้วยเฮ้ยวัว หรือว่าเราตั้งถิ่นฐานแถวนี้เลยไหมล่ะ ฮะ ก็ดูไม่ค่อยได้นะเพราะว่าบรรยากาศมันดูไม่ค่อยเก็ตอะ เราก็เจอ ฟักทองอีกแล้ว แถวนี้มันฟักทองมันเยอะจังอะหรือว่าเป็นบุเขาหรือเปล่าเลยมีฟักทองเยอะ อ้าว พระเจ้ามันจะมืดแล้วนี่งั้นเราตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อนดีกว่า มาขอแบบตั้งแคมป์ก่อน ตั้งแคมป์อ้าวตัวครับหยิบผิด เดี๋ยวหยิบผิดหยิบผิด อ้าวย่างเนื้ออย่าเพิ่งต้อง ทำเผาฟืนก่อน หลังจากนั้นก็ต้องใช้ เอานี่ ไม้ อ้าว อ๋ออยู่นี่ไงเตียงอ่ะเตียงสีขาว หลังจากนั้นก็เอาไปปรับสีนี่ในเตียงนี้มาแล้วโอเคหลับเลย เอานอนได้ยังอ่ะ ต้องรอให้มันตกดินก่อนเนาะเดี๋ยวซอมบี้ก็โผล่มาพอดีอ่ะ ต้องย่างอาหารก่อนย่างอาหารสำคัญกว่าอ่ะนอนได้แล้วผ่านไปวันที่2โอ้ทุกคนดูนี่มันต้นซากุระนี่ทำไมมันอยู่ฝูงอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โอเคดีเลยต้องการต้นไม้ซากุระพอดีเลย มาเอา sugar cane ด้วยปะ เดี๋ยวเราลองขึ้นเขาดีกว่าลองขึ้นเขาแล้วก็ลองไปเดินอีกฝั่งหนึ่งดีกว่าเนาะ ว่าเราจะเจออะไรหรือเปล่าเจอแบบ ที่ดีๆไหม ถึงยังโอ้โหยังไม่ถึงเลย เอ้ยตรงนี้มีถ่าน แจ๋วเลยดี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  มีถ่านยิ่งแจ๋วเราจะได้ไม่ต้องไปเอาต้นไม้ไปเผาฟืน นี่ขุดถ่านเลย นี่อุ้ยถ่านเยอะเลยเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้อ่ะถ่านมันหายากแล้วนะพวกในถ้ำอ่ะมันไม่ค่อยมีถ่านมีแต่แถวภูเขาเท่านั้นที่มันมีถ่านเท่านั้นนะ ว้ามาถึงแล้วภูเขาโอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ต้นซากุระมีแค่ 2-3 ต้นแค่นี้เหรอ นึกว่าจะมีเยอะกว่านี้นะเนี่ยไม่เป็นไรขอได้แค่สักหนึ่งต้นเอาไปปลูกในบ้านเราดีกว่า ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย โอ้ทุกคนดูฟรี มันช่างกว้างมากเดี๋ยวเราเดินฝั่งนู้นก่อนนะ มาอย่างน้อยเราก็ได้มา หนึ่งต้นแล้วหนึ่งต้นก็ถือว่าเป็นได้ดีมากแล้วปะ เราไปฝั่งนู้นกันเลยฝั่งนู้นนี่กะแล้วต้องมีแน่นอน หมู่บ้านวีเลเจอร์โอ้ดีเลยดีเลยดีเลยมาเราไปขโมยของบ้านนั้นกันเลย บ้านร้างหรือว่าบ้านมีคนไหม เออมีคนนั่นไงเจอโกเลมแล้ว มา จับไป ขโมยของให้หมดเลย อันดับแรกคือที่เราจะขโมยก็คือไปขโมย สิ่งนี้ฮะสิ่งปลูก อ่ะอย่างเช่นแครอทนี่ เราขอแบบขโมยก่อนเลยนี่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  จึ๊บนี่ขโมยให้หมด แล้วก็อันนี้เลยเอ้ยนั่นใครออกมา แล้วก็มัน ขโมยมันขโมยมัน ฝั่งนู้นอุ้ยฝั่งนู้นมีสิ่งปลูกอีก ไปขโมยก่อนรีบไปขโมยครับก่อนที่ วิเลเจอร์ชาวนาจะมาขโมยจะมาหยิบเอา <laughs> ขโมยให้หมดขโมยให้หมด ของดีทั้งนั้นเลย เดี๋ยวผมว่าจะตั้งหมู่บ้านแถวๆนี้ดีกว่าแถวๆหมู่บ้าน ABC อ่ะนี่ไงเจอจุดต้นไม้แล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปตั้งจุดนู้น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 ตรงนู้นดีกว่า ไปเดี๋ยวขโมยของก่อนขโมยของให้หมดก่อน โอเคย่าจัดไป ไหนในนี้มีอะไรเปิดดูโอ้โหชุด สวยเลยมีชุดแล้ว ไหนไหนไหน <laughs> ปล้นบ้านทีละคน ตรงนี้ล่ะไม่มีไม่มี หลังนี้ไม่มีไม่มี เราไม่ได้มาช่วยในหมู่บ้านนะเรามาขโมยของ แล้วบ้านหลังนี้อ่ะเฮ้ยหลังนี้หลังใหญ่นะเราดูข้างบนก่อนดูข้างบนก่อน โกเลมโกเลมอยู่ไหนจะเอาเหล็กหน่อย อ่าฮะ มีมันสวยได้มันมาแล้ว เฮ้ยโกเลมโกเลม โอเคทุกคนดูดีๆนะ ดินอยู่นี่เอา ดูทุกคนดูนะแล้วก็เอาไปใช้กันนี่ตีโกเลมแล้วก็รีบวิ่งไปตรงอื่นเลยแล้วก็ทำการกระโดดจุ๊บจุ๊บวาง3บล็อก แล้วก็หลังจากที่โกเลมเดินมาแล้วแล้วก็ทำการตีเลยนี่กระโดดตีเลยก็ได้นะนี่เพื่อทำ damage แรงกว่าเดิม โอ้ยค้างเอ้ยนี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตายนี่เราได้เหล็กเหรียญได้เหล็ก3อันเองเหรอเนี่ยโอ้ปกติมันจะได้5อันนั้นเนี่ยแล้วแต่ดวงครับ หลังต่อไปเอ้ยหลังนี้เป็นหลังโรงหลอม โรงหลอมเปล่าไม่รู้เปิดดูก่อน นี่ขอขโมยบล็อกอันนี้ไปก่อนแล้วกัน บล็อกอันนี้สามารถเอาไปทำเป็นหุ่นได้ เฮ้ยหลังนู้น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 ใหญ่มากเลย หลังนี้น่าจะเป็นห้องสมุดนะ โอเคขอปล้นหน่อยนะครับ ไหนดูสิ ไม่มีกล่องไม่มีกล่อง ไม่มีกล่องก็ขอขโมยสมุดหน่อยนะนี่เผื่อเอาได้ไปทำใน เผื่อเราได้ไปทำอะไรสักอย่างอ่ะขอขโมยสมุดหน่อยนี่ขโมยต่อกันเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยมีคนมาขายของ ขายอะไรอุ้ยขายต้นซากุระ ขายผงระเบิดด้วย แต่ไม่ต้องอ่ะ นี่ขอฆ่าหน่อยนะลุง ขอฆ่าลุงหน่อยนะ จะฆ่าทำไมนี่ขอฆ่าลุงหน่อยเพื่อจะเอาอยู่ไหนนะเชือก นี่ต้องการเชือกเพราะเชือกนี่เป็นสิ่งสำคัญเลย บ้านของ นายอำเภอมั้งหรือเจ้าของหมู่บ้านเอา นี่ขโมยหนังสือครับ <laughs> ขโมยหนังสือ โอ้หญ้าเพียบเลยหญ้าเพียบเลยแบบนี้แหละเราได้ทำขนมปังได้กินทั้งปีแน่นอน มา ขอหญ้าก่อนขอหญ้าก่อน โอ้ยดาบพังอ่ะ ไม่เป็นไร สุดท้าย <gasps> เอมอโล ไม่ใช่มรกต เอ้ยดีขนมปังกับมันแล้วก็แอปเปิ้ล เอาวางจุดแทนดอกไม้แล้วนี้ก็วางแทนอันนี้นี่ โอ้ของดีเว้ยปะ เราไปจุดที่เราจะสร้างบ้านกันแล้วจุดตรงกลางเราจะสร้างบ้านตรงนู้นส่วนตรงนี้ได้เป็นต้นไม้แล้วก็ไปตัดได้แล้วก็จุดอีกด้านตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน มันจะได้สะดวกไงเวลาเราทำมาหากินน่ะ ปะแถวนี้มีถ้ำไหม อ๋อนี่ไงจุดถ้ำอยู่ตรงนู้นจุดหนึ่ง เดี๋ยวขอดูทำเลแป๊บนึงนะ ทำเล อันนี้เป็นรูเลยเป็นหลายรูจังเลยรูอะไรเนี่ย โอเค ตรงนี้ครับนี่จุดตรงนี้เลย จุดตรงนี้แหละเป็นจุดบ้านของเราเลยเอานี่เราตั้งถิ่นฐานไว้ก่อนเลย หลังจากนั้นก็เอาถ่านแล้วก็เอาของอะไรมาย่างไปก่อนนะ พอย่างเสร็จส่วนที่เหลือเราก็เอาเวลาพวกนี้ไปตัดต้นไม้ดีกว่าไปลุยกันเลย ของเราก็เอาหลังกระต๊อก เล็กๆหน่อยไม่เอาหลังโตใหญ่อลังอะไรมากนะ หลังกระต๊อกเล็กๆอันนี้นี่โอ๊ยโอ๊ย ค้างอ่ะไม่รู้มันค้างเพราะอะไรอะเนี่ย จึบจึบจึบก็ขอพักก็เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าผมทั้งเดินทางมาไกลแล้วก็ไปขโมยปล้นหมู่บ้านมาเยอะเดี๋ยวผมก็จะมาต่อเติมบ้านหน่อยนะครับผมต่อเติมกระเบื้องแล้วก็สร้างบ้านให้มันใหญ่โตขึ้นนะครับหากใครอยากดูผมเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับตอนนี้ผมขอ ตามก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ